ไม่เดิน ไม่เดินเนี่ยมันกัด
ไปขึ้นรถ เอานี้ไปยื่นที่รถ
บ้าน
เด็กไม่ต้องใช่ไหมเด็กไม่ต้องใส่
อ๋อเผื่ออะไรวะ
เนี่ย
โอเค
ของมีเด็กด้วย
นี่
ของเด็กใช่ไหม ไม่ของเด็กเนี่ย เนี่ย
นี่นี่ของนี่ของนี่ใครไอ้ตน
นี่ของใครนะ
ผม
แยกไปเลยนะของใครของมันก็แยกใส่กระเป๋า เดี๋ยวเวลามันขึ้นรถมันจะลำบาก
ใครเอาให้ไอ้วา
คนโต
อันนี้ของอาเธอร์
ทำไมเป็นเด็ก
อุ้ย เหมือนกันเลยนี่พี่น้องเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ไป ไป ขึ้นรถลูก
พังเลย ยังงู
ใครอุ้มมันไหวนะมันงองแงแล้วมันเพิ่งตื่นเหมือนนอนหลับแล้วโดนปลุก
ให้ปลาอุ้มมาอาเธอร์
ขี่คอไหมขี่คอไหม
ขี่คอปะเอาปะ
ใครอุ้มมันไหว
เดิน
ห้าเลย
แม่วางหมวกฟิวนะแม่ ไอ้เขาใส่รัดไว้
อาเธอร์คะวันนี้อาเธอร์ไปไหนครับ
ผิดไว้เลย
อันนี้อาการของคนโดนปลุกเออ
เดี๋ยวสายช็อต
โอ้ยไม่ได้เอากระดาษเปียกเช็ดหน้ามันเลย
เอ้าอย่างห่วงมันช็อตอ่ะ
มีกระดาษเปียกไหม
อยากกินเดี๋ยวลงมากินไอติมมะพร้าว ไอติมมะพร้าวอ่อน เรากำลังจะไปสกายวอล์ก บอกเลยว่า
นั่งดีๆ
ค่ะ จะให้แกอุ้มเหรอ
ไม่ไหวลงลง ลง
ไปขี่คอดีกว่า
ลง
เออ
ไอ้จะบูเจ็บ
เจ็บจูเจ็บกระจู เจ็บกระจู แล้วทำไมกางเกงมันแปลงอ่ะล่ะ
อ๋อกางเกงเบี้ยวเหรออ๋อไม่เบี้ยว
เห็นน้ำไหมเธอสวยจังเลย ได้เห็นไหมครับ เขา อาเธอเขากับน้ำ
อยู่บนนี้เหรอหรือว่าข้างล่าง ข้างล่างด้วย
แผนที่ท่องเที่ยวใช่ ไม่ใช่โอ้โหกระจายพวกกันน้ำ
ไปไปเลย
เอากล้องใครเดียว
ถ่ายเกียร์นะให้เขามาร่วมเฟรมทำไม เออ ไม่รู้ โอ้ จะเดินเขาต้องอันนั้นเปล่าต้องกำหนดว่าเดินกี่คนอ่ะ
เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์คค่ะ
เขามีบัตรอะไรบ้างล่ะ
เขาจะกั้น
แจ้งไปยังนักท่องเที่ยว
อ๋อ
นะคะควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองนะคะ นักท่องเที่ยวที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่โต๊ะกองอำนวยการก่อนค่ะเราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์คค่ะ
ต้องใส่รองเท้า
ได้
อ่าเธอ ไปย่างไปแล้วนะ
ใครเสร็จแล้วเดินได้เลยนะคะใครเสร็จ
ล่วงรู้ล่วงรู้
ไม่ไปเดินบนนู้นล่ะ
ร่วงเห็นไหมอาเธอร์เดินได้ครับ ปลาก็เดินได้จับมือปลาไว้แน่นๆนะ หมุนมองเห็นข้างล่างด้วยเห็นไหม นี่นี่แม่มาแล้วนี่ ยิ้มให้แม่หน่อยยิ้มให้แม่หน่อยยิ้มให้แม่นี่นี่กล้องกล้อง
โอ้ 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 โอ้
เงยเงยหน้าเงยหน้า
แม่แม่ แม่อุ้มไหม
อุ้มไม่ได้ครับตรงนี้อุ้มไม่ได้เดี๋ยวมันร่วงลงไปนะ
เดินอยู่อะไรปลอดภัยสุดแล้ว
นี่นี่ดูนี่ ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ โอ้ต้นไม้
อ่ะมา มา มาเร็วมาเร็วอุ้มมันดิอุ้มมันอุ้มมัน
เดินเดิน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่นี้เราจะไม่หลุดครับใส่นี้เราจะไม่ร่วง
เราไปเก็บภาพตรงตะแกรงทางฝั่งนู้นก็ได้นะคะ
ว่ามันเดินแล้วมันมึนเลยนะ
ไม่ได้กลับ
วนด้วยนะคะวนซ้ายด้วยนะคะเก็บภาพแล้ววนด้วยนะคะ
Kannst du kannst du wenn kann nicht dann zurück Ja, dann geht dann zurück. Ja, ja, dann zurück. เดินไม่ได้ อืมไม่ไหวไม่ไหว
ใช่ไม่ตกไม่ตก
ตกก็ตก
เฮ้ยเก้าเฮ้ยเก้า
เสียวเสียวว่าเธอเสียว
ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว
ไม่เห็นนะกลัวเลยลูก
เออเนาะไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะมีเหล็กข้างล่างเนาะ
ใช่
นั่นเอาเธอดูข้างล่างนั่น โอ้ เดี๋ยวนะ เขา
ไปดูตอนโต
นู่นดูดูเขาอ่ะนู่นดูเขาไหม
ไอวา
ดูเขาไหม
ผมว่าไม่ไหวป้าเดินกลับ
พี่เชิญก็เดินกลับพี่เชิญเป็นลูกวัวความสูง
ก็ไม่ต้องมองข้างล่างไม่เห็นมองล่างไม่เห็นเป็นไร
แต่จริงเขากลัวความสูงเนี่ย แต่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ กระจกมันไม่ได้ใส่ขนาดนั้นไงกระจกมัน โอ้โหเวอร์เลย
นี่นี่ตรงนี้นี่อาเธอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเลยเหรอ อุ้มไม่ได้ครับอุ้มไม่ได้อุ้มได้เหมือนตกอย่างเงี้ยมันไม่ตกครับ นู่นนู่นดูข้างล่างหน่อย
ไปไป
อุ้มไม่ได้ครับอุ้มไม่ได้
ไปไปไปเดินกลับแล้วลูกเดินกลับ
ในนี้เขาห้าม
ไปเดินกลับ
มันตกพัดตกไปนะ
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดู
ยายคนนั้นชอบเลยยายคนนั้นน่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยแล้วจับ
ไม่แบบมือ
อย่าร้องเห็นไหมไอวายังไม่เห็นกลัวอะไรเลย ไอวายังไม่กลัวเลยลูก
ปล่อยมัน
อุ้ยมันโยกโยกว่ะยังไง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอวาแม่งโหเอเอสปล่อยไม่ได้เลยเนี่ยไอเอส ลูกแกนี่ปล่อยไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะเคยชินมันเดินลอยมันคิดว่ามันลอยได้นะ
ได้ลอยได้ว่าไปเรื่อย
เอ้าก็ดูดีนะมันเดินไม่เกรงกลัวอะไรเลยอ่ะมันเตรียมจ้องจุ่มลงอย่างเดียวเลยอ่ะ น้องยังไม่กลัวเลยลูก
ไป
อ่ะไม่ไปอ่ะ
เดินนอกเลยนะ
อืม
ไม่จับมือจับมือ
แม่จับอยู่ครับแม่จับอยู่
แม่
แกแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกกลับแล้ว ไม่เหมือนไอวาไอวาจู้จู้อย่างนี้เลยอะ
ถ้ากระจกมันใสน่ากลัวไงนี่มันกระจกขุ่นมันเลยเห็นเหมือนเป็นคุ้นอยู่
ต้องของเมืองนอกใส่ปิง
ไอ้เดี๋ยวมันตกต้องนะ
สวยครับตรงนี้สวยเห็นไหม
สวยจังเลย
อู้ อู้ อู้อู้ตกตกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ตกไม่ตกหรอก ถ่ายรูปอาเธอร์เลย แดด
ไป
นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่ออกมาจากสกายวอล์คแล้วนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว
ถอดไว้ถอดไว้
อ้อนเหลือเกินมัน
ที่ไหนอะที่มันทำยาวๆมากเลยอะ
คนกลัวความสูงเขาไม่ได้หรอก
นะคะ
เลยไม่ได้ถ่ายรูปกันตรงนั้นเลย สีต้องหยุดหยุดยืนถ่ายหน่อย
เอาถอดรองเท้ามาจ้า
เนี่ยไอคนนี้มันเออจริงต้องถ่ายตรงข้างบน
ทำไมทำไมทำไม
มันไม่เป็นแผ่น
จะเดินแล้วเวียนหัวกันนะเนี่ย รู้สึกเวียนหัว
เดินไป
เขาถึงเดินกลับกันคนไม่ไหวเขาบอกเวียนหัวเวียนหัว เพราะมันสูงด้วยมันอยู่ที่สูงแล้วเหมือนอากาศมันนั่น อ่ะเอาไปถ่าย
นนนนย้ายไปยืนตรงโน้นนน น้อยถ่าย
นอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์กนะคะ
อัง หนูอย่าหนูอย่าวิ่งเข้าไปนะ กลัวนะลูก
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างในบริเวณสกายวอล์กนะคะหากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะให้เดินเหนือไปจุดอื่นๆได้เลยนะคะไม่เกาะกลุ่มกันจนมากเกินไปค่ะจะอันตรายต่อการเดินนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองค่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นมีเลยแม่ฝาก
โอ้อากาศดีอ่ะ
ไม่ใช่เราควรจะ
สวยไหมฮะเธอ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมายังแหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์คพระใหญ่ภูกระทึกค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่บูชาต้นดอกเงินขึ้นมาด้วยนะคะเชิญกราบไหว้สักการะบูชาองค์พระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่การท่องเที่ยวก่อนได้เลยนะคะสำหรับองค์สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าบริเวณสกายวอล์คแล้วรองเท้าสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะด้านล่างและด้านบนของรองเท้ามีตะเข็บรอยต่ออยู่ค่ะเมื่อสวมใส่เสร็จแล้วสามารถเดินเข้าข้างในบริเวณสกายวอล์คได้เลยนะคะนักท่องเที่ยวที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่โต๊ะกองอำนวยการก่อนค่ะเราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์กนะคะ
สวยไหมครับ
นักท่องเที่ยวที่ออกมาจากสกายวอล์กแล้วจะซื้อรองเท้าสามารถนำมาคืนได้ที่แถวสีแดงโต๊ะกอง